ข้าวเหนียวนิ่มมาก
อืม ขนาดเสียงเนี่ย
ได้กินตีน
ว้าว
เอาท้องมันลงก่อน
อะไรท้องมันลงก่อน
ท้องบ่
โอ้โห โอ้
โอ้ ก็น่าดอก เกือบเกือบ สวัสดีครับเพื่อครับ
สวัสดีครับตาครับ
สวัสดีครับบอยครับผม
สวัสดีครับผมสจสมใจครับผม
สวัสดีครับ เอ็มครับผม
ครับผมเจนนมนมเย็นครับ
สวัสดีครับปูครับ
ครับผมเมื่อนี้เขาก็มาเฮ็ดตามสัญญาครับเพราะว่าได้บอกกับทีมงานได้ว่า ถ้าได้เงินก้อนแรกจาก YouTube เนาะเขาสิ เขาสิเอาหมูหันมาเลี้ยงทีมงาน ไปไปเบื้องหมูเอามาเลยบ่ล่ะ เอามาเลยได้ปะ ขาดขาดเสียงพ้นป่ะ ไปไป ไปเบื้องหมูหัน แม่นใหม่หรอบ่เนาะ
หมูบ่หัน
หมูหมูหมูปิ้งหมูปิ้งหันเองหันหันก่อนหันก่อนหันเออ ใหม่บ่
โมไหม
ครับ
เอา
หนึ่งสองสามปึ๊บปั๊บ
เอา
โอ้ยหมอหมอ
พอดี
พอดี
เอาไปซะนะเอาไปเลยฮะ
เอาอันนั้นออกจากไฟ แบบนี้
ไม่เสียงดิด
เว้ยกรอบดีขนาดฟังเสียงฟังเสียง
ยังวะยัง
เดี๋ยว
เออ อุ้ยตัวใหญ่มาก
นี่นี่ มีดเซียนด้วยนะเนี่ยสั่งมาใหม่ยังคมเลย
ใครเป็นเชฟ
จัดจัดเด้
ใครเป็นเชฟ
บ้าโบบ้าโบ
กรอบเกินกรอบเกิน
โอ้ยพอแล้วเศร้าแล้วเศร้าแล้ว
อันนั้นกรอบโพด
หันมาเบิ่งดีเสียงกรอบดี
ไหนเอาซะนะ
อุ้ย
เอาถ้วยมาให้น้ำจิ้มอ่ะถ้วย
มาไหม
ไม่ใช่
เสียนคนไปซื้อเขาใช่ไหมโอ้นี่เบิดเลย
โอ้ข้าวเหนียวนิ่มมาก
อืม
ใช่ดีรถ พวกอันข้างหน้ามีแต่น้ำข้างล่างมีแต่
ดื่มดีกว่า ไม่เขย่ากันนะ เขย่ากวาดตอนดื่ม
เดี๋ยวก่อน
อยู่ไหน
กรอบอยู่ไหนวันประกอบนะน้องเนี่ย ขนาดเสียงเนี่ย
เนื้อมันยังกินไม่ได้เหรอ
ไหน
ท่านท่านไป
หัวมันมันต้องยังไหม
เอา กระดูกมาให้ปูให้เด้อ
มากินดูก่อน
อู้หวานดีว่ะ
แอนมากหวานเนี่ย
คืออยู่
จะถ่ายรูปหมูไหม
เฮ้ยลืมถ่าย
เอาใส่ขึ้นใส่ขึ้น เดี๋ยวลง
มีหมูป่ะ
อย่างมัน
ตัดเนื้อไปให้เขา เด็ดซับไอ้เหียงเด็ดตัดดอกกับซับซับ
เลื่อนป่ะมันว่าเลื่อนนะ
ฟันก็ถอดเหล็กมาเมื่อกี้แล้วพี่
หมูน้อย
ได้อยู่อ่ะ
โอ้ฮ้อนว่ะ ฮ้อนว่ะ
แต่สำหรับหมูตัวนี้ขอบคุณไปยัง ผู้ติดตามผู้รับชมครับที่เข้ามารับชม ทำให้เราได้เงินก้อนแรกแล้วก็นี่แหละได้มากินกับทีมงานนี่แหละ
ไผ่คนนั้นมันก็เอาผัวใหม่ไปแล้ว
ส่วนจะได้ก้อนต่อไปนะสิโดนอยู่เพราะว่าค่อยได้ถ่ายคลิปนะ <laughs> ใส่เลย
ว่างเนี้ย อย่าเอาหอที่สูเด้อล่ะเดี๋ยวมือคือมันมัน
อยู่ใกล้กันเนี่ย
เอออยู่ใกล้กัน
เอาไหมกินดิกินดิ
พูดอะไรลูกก็ไม่ฟังพูดอยู่แบบโตๆแต่อันนี้คือ
มันเข้ากันไหมน้ำจิ้มมัน แต่ว่าผมว่ากินแต่หมูมันก็หวานนะ
มันก็มันหวานมันเลี่ยนไง
นี่ก็หอมนี่ก็หอมนี่ก็หอม
เราจะเอาข้าวหอม
เอามาละ
เอาละ แต่สีเหลืองมานี่เป็นยังไงนอนบ่อยู่ปีบ่
โอ้ห่าวยังมันดีดคอใส่ในเสือเหลืองมา
เออ
ใช่ไหมหลังจากมาเราเสียหายไปมือสองมือหมดแล้ว
ผักหวาน ครับพี่น้องวิธีอีสาน หวานอ๋อ ห่อนี่คือห่อไอ้ใบชะพูเด้อบ่ได้ห่อกลับ
นะเบิร์
เอาเลยเอาเลย
เอาเลย น้ำจิ้มไหมล่ะ
อืมอันนี้
ข้นเลยอ่ะ อ้าวไป
กล้องกล้อง
ที่ไห่เด้อแบบนี้
ไม่ไปนั่นไหนมันก็นั่งเงียบ
ยังบ่สว่างเลยเจ้
เออ
โจโลเยอะ
เขาเป็นเพื่อน คืออันนี้เขาก็สาวสวย
เต็มมือ
อืม
มีเงินบ่
ไอ้กรอบกรอบกรอบเนี่ยไม่ใช่อะไรนะเศษหินนะ
มาฐานมาฐาน
ได้กินตีน มันยำเขียวก็ยำหมูล่ะ
หมู
คนมันยังติดอยู่
นี่แหละมันแซ่บ
เลี้ยงเลี้ยงมัน
ถือปะ
เอาเลย ภาพตอนนี้เริ่มยูท้องยูท้องทุกคนแล้ว
เสียงว่าดังวะ
ได้อยู่มันไม่ได้รับเสียงไกลแล้วนะ ไม่เคลียร์เราเคลียร์กระดูกให้ไงเคลียร์กระดูกให้คนอื่นไง แต่มิจะเล็บแบบจะเล็บตีนนะ ก็ต้องขอขอบคุณครับขอบคุณท่านผู้ชมครับ
ขอบคุณครับ
นี่ท่านผู้ชม ที่ที่รับฟังเขาเนาะที่เสียสละเวลารับฟังเขาจนว่าเขาประสบความสำเร็จในมือนี้เนาะเขาก็ได้เงินจาก YouTube ก้อนแรกมา กะว่ากับทีมงานว่าเออเดี๋ยวสิเลี้ยงหมูหัน
เลี้ยง เลี้ยงมาหัน
หมูหมูหมูมาบ่ได้ เดี๋ยวสิถ่ายทอดเรื่องราวของซุ้มเฮาเนาะให้เบิ่งในช่องนี้ล่ะ แล้วอนาคตอาจจะเกิดช่องใหม่ๆขึ้นก็ได้ กับทีมงานเขากับแต่ละคนครับมีโอกาสในการเติบโตทางด้าน YouTube เอาโอเคครับยังไงก็ถ้าหากมักคลิปประมาณนี้ครับความเฮฮาความมวลประมาณนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามซุ้มเฮาด้วยครับ
เอาไป
ช่องปั๊มปั๊มเป๋อเป๋อครับนี่แหละซุ้มเฮานี่แหละปั๊มปั๊มเป๋อแบบมือบ่เต็มยักคนนี่แหละ โอเคครับจังไดก็
จบจบจบ
ฝากกันด้วยครับปั๊มปั๊มเป๋อครับสวัสดีครับ